สวัสดีครับ พี่น้อง <laughs> อีกแล้วตาแก้ว <laughs> อยู่ในป่ายาง มาเล่นกันนะครับ บรรยบรรยากาศเงียบ มีแต่เสียงนกเสียงไก่ป่าแหละพี่น้อง ไก่ป่าในหลายโพด นกเขา เขาชวานกเขาตู้ ก็มี แก้วมาเล่นคือดอกพี่น้อง ในป่ายางยุงหลายตาแก้วเล่น จุดไฟไล่ยุงสิเล่าเรื่องหนึ่งสู่พี่น้องฟัง <laughs> พวกคือดับคือมืดแต่เนาะบัดเจ้าของเห็นคนดำคนมืด <laughs> อยู่ในป่ายางพี่น้อง ผมสิเล่าเรื่อง ประสบการณ์สมัยผมเป็นหนุ่มพุ่นล่ะ เพิ่นว่า คนเพิ่นว่าคันผู้ใดอั่นเว้าเรื่องอั่น อดีตนั่น ให้ ให้ตระหนักไว้โลดว่าเจ้าของเฒ่าแล้ว ครับผมเฒ่ายอมรับเกือบหกสิบแล้วพี่น้อง <laughs> สิเล่าเรื่องหนึ่งสู่ฟังพี่น้อง เล่าเรื่องตั้งแต่สมัยอั่น ตาแก้วเป็นทหารใหม่ๆน่ะ เป็นทหารอยู่พุ่นละอยู่ทหารพรานค่ายปักธงชัยพุ่นละ อืมแต่หลายปีแล้วครับแต่ปีสองสี่สองห้าพุ่นละ สามสิบสี่สิบกว่าปีที่แล้วพุ่นละ บวกลบคูณหารเบิ่ง แต่ปีสองสี่สองห้าพุ่นละ ปีนี้ปีเท่าไหร่หกสามหกสี่ก็ ไอ้บวกลบคูณหารเบิ่งว่าอดีตส่ำใด <laughs> ลางคนก็บ่ทันเกิดเลยพี่น้อง <laughs> บ่มีหยังเว้าล่ะพี่น้องเว้าเรื่องเจ้าของนี่ล่ะมันจั่งบ่มีปัญหาเว้าเรื่องผู้อื่นมันเราบ่รู้จักเนาะเว้าเรื่องเจ้าของเรารู้จักเดะ เราก็ เล่าเล่าได้ แต่ว่าพี่น้องสิรับฟังบ่รับฟังก็บ่จักเด้อหม้องนี้ ผมก็อยากเล่าว่าอั่น เรื่องของเจ้าของให้พี่น้องฟังซื่อดอก อืมเรื่องก็เป็นตาอยากหัวทั้งเรื่องก็ เป็นตานี่นะ เอาเข้าเรื่องกันพี่น้องบาดนี้ ตอนนั้นอายุประมาณสิบเก้าปีกว่ายี่สิบนี่ล่ะ บ่ทันเกณฑ์ทหารดอก ตาแก้วบ่ได้เกณฑ์ทหารเดะ เป็นหยังว่าบ่ได้เกณฑ์ทหารไปเป็นทหารพรานก่อนเลยบ่ได้เกณฑ์ทหาร ผู้กองเพิ่นเฮ็ดเรื่องให้บ่ต้องเกณฑ์ทหารนะ ผู้ใดไปเกณฑ์ก็เกณฑ์ผู้ใดบ่ไปเกณฑ์ก็เฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดเรื่องให้บอกเพิ่น เอาหลักฐานไปให้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเรื่องให้ดอกบ่ต้องเกณฑ์ทหารนะพี่น้อง ช่วงนั้นครับสมัยตะกี้ก็บ้านเมืองก็อยู่ในความ อยู่ในสภาวะ บ่ค่อยอันนี้เนาะ สงครามอิหยังล่ะ <laughs> ทางตาแก้วก็แปดสิบเก้า สิบเก้ายี่สิบนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ บ่ได้ นับเบิ่งก็คักเห็นจักมื้อสินับเบิ่งสิดอก สิดอกว่าแก้วอายุจักปี อันเล่าเรื่องอัน ไปฝึกครับบัดนี้ อันหลายคนหลายเป็นหลายอันนี้เนาะพี่น้อง กองร้อยหนึ่งก็มีแปดสิบคน มีอยู่เจ็ดชุด เจ็ด สิบสองเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ มันสิมีอยู่อยู่ชุดหนึ่งล่ะเกิน เกินสิบสองคน ชุดเจ็ดพุ่นละ ชุดนั้นเขาเอาไว้ บกเอาไว้ รับใช้รับรับใช้เจ้านายก็ได้ ชุดเจ็ดนั่นน่ะ ขากล่องเป็นจังได๋ดอกบาดนี้ เซลฟี่ดอกพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ตาแก้วเลยสิเว้าเรื่องอัน มีหมอหนึ่ง หมอนั่นเป็นคนอยู่อีสานบ้านเฮานี่ล่ะ เป็นคนบ่ค่อยอั่น จั่งใดเนี่ย อัน บ่จักซ้ายจักขวานะพี่น้องเวลาฝึกเรา ข้างซ้ายเขาสิผูกผ้าแดงไว้หมอนั้น ฝึกอยู่ก็นี่ก็ยังจำบ่ได้แต่อยากหัวคือหยังบางคนก็ อันนี้เด้ คนปึกๆเนี่ย <laughs> ตาแก้ว ตาแก้วก็ ก็บ่ปึกปานใดล่ะ <laughs> แต่ว่ามีเรื่องตลกตลกอยู่เรื่อยดอก บ่ปึก มีเรื่องขำๆอยู่เรื่อยดอก <laughs> ไผสิยอมรับเจ้าของว่าเจ้าของปึกเนาะพี่น้อง <laughs> มานี่ ตาแก้วเลย ไปฝึกมื้อนั้นไปมีการฝึก ฝึก ฝึกจู่โจม ฝึกการเข้าตีนี่ละเข้าตีเข้าอิหยัง นี่โจมตีหลักโจมตีรองระวังซ้ายระวังขวาจุด ผู้ กองสมมุติว่าหัวหน้าชุดเนี่ยสิบสองคนนี่ เขาสิเอาแข่งขันกันนะสิบสองคนในในกองร้อยหนึ่งนี่ชุดใดสิเฮ็ดถูกต้องเฮ็ดงามเฮ็ดถูกต้องเฮ็ด เฮ็ดดีนะบ่แม่นเฮ็ดงามเฮ็ดดีเฮ็ด ตามระเบียบแต่ว่าอยู่ในคันรบจริงเขาก็ ปรับไปตามสถานการณ์บ่แม่นว่าสิเอาตามหลักสูตร เพราะการการฝึกกับการ กับเหตุการณ์จริงมันสิบ่คือกัน มันสิมีการพลิกพลิกแพลงหยังคือว่าล่ะ จะเอาแต่ตามหลักสูตรบ่ได้หลายพี่น้อง การรบการหยังก็ดี บ้านนี่ มันมีอั่น ไอ้หัวหน้าชุดนี่สิอยู่ว่างกลาง โจมตีหลัก ถือถือปืนกล ถือปืนกลถือ อาร์ พี จี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ล่ะ โจม โจมตีรองก็ถือปืนอากา ระวังซ้ายระวังขวา ระวังซ้ายระวังขวาตรวจค้น เวลาเวลาตรวจค้นแล้วก็ เวลา หัวหน้าชุดสั่ง ยิงก่อนปัง เออลูกน้องปังคือให้สัญญาณว่ายิงได้แล้วนะโอ้นะครับไปละลาดตระเวนเขาไปเห็น เห็นฝ่ายตรงข้ามไปยังเขาทำการ ประจันครึ่งเสี้ยวแล้วบัดนี้ หัวหน้าชุดสิยิงก่อนเลย ปังก่อนบานลูกชุดสิ ปัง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 นำก้นนะพวกปืนกลพวก อาร์ พี จี พวกอีหยังก็ ใส่กับตึงกับตึงกับตึง อันผู้อยู่ปีกซ้ายปีกขวา ปีกซ้ายปีกขวานี่ก็ เวลานี่ สมมติว่าเฮายิงเฮาสู้ไปแล้วนี่ เฮารบไปแล้วเฮาเฮายิงฝ่ายตรงข้ามแล้ว สมมติว่าฝ่ายตรงข้ามเงียบไปนะ หัวหน้าชุดสิ สิเป่านกหวีดให้สัญญาณว่าหยุดยิงหยุดยิง ว่านี่ พอหยุดยิงแล้วบัดนี้ พอ อันเขาสิว่า ซ้าย เรียบไอ้ ตรวจค้นนะ ตรวจค้นหัวหน้าชุดสั่ง ลูกน้องสิ ปีกซ้ายสิเอี้ยไปก่อนเลยไปทางหน้าไปข้างซ้ายข้างขวาเลยไปจักหน่อยนะเลยมองที่เขาเขาตีจักหน่อยประมาณจักบล็อกไว้บัดถ้าฝ่ายตรงข้ามกลับมาแล้วก็มี มันก็ อันนี้คือตีแบบ จรยุทธ์ตีไว้ไปไว้นะพี่น้อง พอตรวจค้นปั๊บ ตรวจค้นให้ใช้เวลาน้อยที่สุด สี่ที่หาที่ยังก็ว่ากันไปยิ่งยิ่งกันสู่ ทำการยิ่งรบอยู่หานาทีตรวจค้นหานาทียังฐานะเป็นสิบนาทีเท่านั้นพ่อนะสิบนาทีให้เรียบร้อยบ้าน หัวหน้าชุด ที่สั่งเลยว่า อันหมอที่วางระเบิด หมอวางระเบิดหมอมือระเบิด พอไปปั๊บสิไปฮอด หมู่ตรวจค้นเจ้าของสิไปวางระเบิดกึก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 โดดเลยระเบิดระเบิดยังสายมาหาหัวหน้าชุดนี่แหละหัวหน้าชุดนี่ บัดนี้ ก็อันนี้แล้ว เอาอันเอาวางจุดระเบิดมาให้หัวหน้าชุดน่ะนะ บัดนี้ แต่ว่าหัวหน้าชุดสิสั่งเด้ ถอนตัวถอนตัวเก้านาฬิกายังสามร้อยสี่ร้อยเมตรยังเก้านาฬิกาก็หมายความว่า คันไม่นาฬิกากับเก้านาฬิกา เก้านาฬิกา เด็กสามอยู่ทั้งนี้เนาะเก้านาฬิกา ทั้งไหนทั้งแปดเก้านาฬิกา เด็กสามเด็กเก้ายังก็ว่ากันไปตามเฮาเบิ่งนาฬิกาคันเบิ่งนาฬิกาเป็นมันก็ มันสิรู้จักนาฬิกาไง เก้านาฬิกาถอนตัวว่าซั่น บัดนี้ ฟังต้องฟังหัวหน้าชุดดีๆเด้ข้างซ้ายเขาก็ พอถอนตัวถอนวืบมาถอนมาอยู่มองมองเจ้าของเก่าเจ้าของมองเจ้าของอยู่ล่ะบาดหัวหน้าชุดสิว่าอัน อันอัน จุดระเบิดเข้าที่กำบังจุดระเบิดเข้าที่กำบังนะ แต่ว่ามื้อนั้นสั่งการผิด สั่งการผิด แต่ว่าฝึกดอกบ่เป็นเรื่องจริงคันเรื่องจริงมันก็ตายกันเบิดกองร้อยละ เบิดชุดละ <laughs> เรื่องที่ พอปั๊บ ผู้เป็นหัวหน้าชุดนี่สั่งการผิดเนี่ย อันนั้น ซ้ายซ้ายเรียบร้อย ขวาเรียบร้อยถอนตัวเรียบร้อยยังถามกันละโอ้นี่ก็เรียบร้อยครับเบิ่งนะบาดนี้ลูกลูกพี่หัวหน้าชุดสิสั่งได้บาดนี้ ที่จริงมันต้องว่าจุดระเบิดเข้าที่กำบังจุดระเบิดเข้าที่กำบังแต่ว่ามือนั้นสั่งการผิดพี่น้อง จุดกำบังเข้าที่ระเบิดจุดกำบังเข้าที่ระเบิดห่วย ผู้มูตั้งขางมาว่า โอ้ยพี่พี่มันพี่สั่งผิดบ่ไปจุดกำบังเข้าที่ระเบิดมันก็ตายหมดแล้วลูกพี่ว่าซั่นแม่นบ่ อันพวกผู้กองเขานั่ง เขานั่งเบิ่งอยู่นะ เอามานี่ชุดนี้ เรียบร้อยแล้วมานี่มาสั่นเขาเรียกกันที่สองคนมานี่ เขาเอามาเคาะหัวนะ มึง มาเคาะหัวมานี่หัวหน้าชุดมานี่มาสั่นนะ มึงพูดอะไรเมื่อกี้นี่จุดอะไรจุดอะไรนะ ลูกพี่ก็ยืนนี่ข้าวหนึ่ง จุดระเบิดเข้าที่กำบังครับไม่ใช่นะกูได้ยินว่ามึงว่าจุดกำบังเข้าที่ระเบิดจุดกำบังเข้าที่ระเบิดแบบนี้เพื่อนมึงก็ตายหมดสิเพิ่นว่าโอ้ <laughs> การฝึกกับนี่ การสื่อสารการบอกการนี่เกิดความตื่นเต้นนั่งเถอะ เกิดความตื่นเต้นเราต้องตั้งสติให้ดี ตั้งสติให้ดีว่าเราสิเว้าแนวใดแนวใดนะคันแม่นจุด ระเบิด เข้าที่กำบังนี่ก็บ่เป็นมีปัญหาแต่จุดกำบังเข้าที่ระเบิดนี่พวกหมู่ตายเบิด <laughs> อันนี้คือสั่งการผิดพี่น้อง <laughs> นี่ตัวนี้แหละครับพี่น้องเลยถ้าเกี่ยวก็เว้าไปสละ <laughs> ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> เอาเรื่องอดีตเขาแล้ว